ครับ กราบสวัสดีช่วงเช้า ของวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับสำหรับที่นี้ผมก็มีงัวร้อย เลี้ยงมาแบ่งปันพี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรี200 กิโลเมตร บริการเก็บเงินปลายทางนะครับนอกเหนือจาก200 กิโลเมตรผมก็รับจัดส่งทั่วประเทศแล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องชื่นชอบถ้าอยากได้อีหลีโทรมาหาผมได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ เบอร์โทรศัพท์กะ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับที่นี่หันมาเมืองงัวครับถ้ามีตำหนิรูปพรรณสันฐานหม่องใด ผมก็สิบอกสิกล่าวเราไปในคลิปไปเลยนะครับพี่น้องครับ ถ้าบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวก็แสดงว่าบ่มีตำหนิ ที่ทางคอกบ่ถือเป็นตำหนิก็มีหน้าด่างหางดอกนมติ่ง เชือกกินด่างแน่หูแหว่งแน่เขาบ่ทอกันแน่เล็บบ่งามแน่หางหยิกหางงอแน่ ตาฝรั่งแน่ ทางคอกบ่ได้ถือเป็นตำหนิเด้อครับให้เข้าใจกันตามนี้ที่ทางคอกถือเป็นตำหนิก็มีมดลูกทะลัก กระดูกซี่โครงสุดขาหักขาถกขาถอนลิ้นขาดตาบอดนี่ครับถือเป็นตำหนิครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับงัวเทียนยืนอยู่นี่ก็สายพันธุ์เพิ่น ถ้ามันบ้านผมเรียกก็เรียกเด้อพื้นเพเรียกนะบ้านผมเรียกก็เรียกไทยไงบามันนี่ครับนี่ครับลูกผสมบามันบ้านเฮาครับงัวพื้นบ้านนี่นะครับพี่น้องครับ ความสูงแม่ก็145บวกลบ2เป็นงัวลูกแรกลูกอายุ5 เดือนแม่ทับโตผ่านรอบได้1 เดือนพอพันกับพอดีเด้ครับพอเสื่องละ1,500พุ่นนี่ครับประกันติด1,500ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าเอาไปรุ่นทองนะครับเดือนหนึ่งผมท่านได้ตรวจทองครับในราคา 27,500 ครับพี่น้องครับร้อยเลี้ยงผู้ใดเลี้ยงบ่หลายโตแนะนำนะครับพันธุกรรมดีๆนี่ครับหางลำๆอันข้างๆนี่ฉีดติดเพิ่นครับสีแดงงามอยู่ครับนี่ครับกกหางใหญ่ๆง้อโบดครบเครื่องครับหางเลยเขา นี่มาตรฐาน นี่ตัวลูกเพิ่นครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่5 เดือน โอ้ตัวดีเลยครับเป็นตัวดีครับไปจดเป็นงัวเอฟได้ครับ นี่ครับ 27,500 นะครับ หรือพี่น้อง เห็นสมควรเท่าไหร่ครับ โทรมาหาผมได้ครับย้ำเบอร์โทรทีหนึ่ง 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับถ้าพ่อแบ่งกันได้ผมก็แบ่งครับ ถ้า มันขาดกันเขินกันหลายก็ขายบ่ได้ครับพี่น้องครับเลี้ยงไว้ก่อนเพราะว่าเกี่ยวเขาแล้วนี่ก็ มันสิเป็นงัวขายไงเกี่ยวเขาแล้วนะครับพี่น้องครับอีกเดือนหนึ่งอดเอา ขายง่ายหม่องใดแม่นหม่องพี่น้องเกษตรกรมีหม่องเลี้ยงก็ได้ซื้อเขาไปเลี้ยงไว้ถ้าขายใส่หนี้ธ.ก.ส.เนาะหนี้ธ.ก.ส.ช่วงหน้าลงหน้าเดือนมีนาเมษาจังซี่ไหมครับพี่น้องครับเพิ่นสิซื้องัวเขาไปเลี้ยง นี่ครับ27,500นะครับเรายังผมขอตอบคำถาม FC ท่านผู้ชมเนาะ FC โทรมาว่าวัวหลายๆตัวทำไมถูกกว่าวัวสองตัวมันงัวคนละพันธุกรรมงัวคนละอย่างครับพี่น้องครับ งัวโตแบบนี้ ถ้ามีคมถึกๆนี่บ่ต้องไปลงขายเลยคนมาส่งผมเลยครับพี่น้องครับแต่ที่ว่าเนาะครับพี่น้องครับอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของพ่อแม่พี่น้องนะครับมันงัวคนละทรงงัวคนละน้ำแต่ผู้เคยเลี้ยงงัวก็สิเข้าใจครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อนะครับ ปรึกษากันครับพี่น้องครับ ปรึกษากันในครอบครัวผัวเมียพ่อแม่ปรึกษากัน เห็นดีนำกันของใครซื้อถ้าบ่เห็นดีนำกันอย่าซื้อเด็ดขาดครับคือยังเพิ่นลงคลิป ขนงัวไปหอดเราเท่บ่มีเงินจ่ายหรือว่าบ่รับโทรศัพท์นี่โอ้เป็นเวรเป็นกรรมเจ้าของงัวครับพี่น้องครับกำไรบ่ได้หลายเด้อครับพี่น้องครับในที่ค่าลงทุนค่าน้ำมันค่าด่านค่ากับข้าวกับน้ำเป็นเงินหลายบาทครับคือว่าสิเดินทางไปฮอด บัดนี้ไปฮอดแล้วบ่เอานี่โอ้สุดยอดทั้งเหลียตนคนเหลียตนงัวครับพี่น้องครับได้ยินแตะข่าวเพิ่นเว้าอ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งพ่อค้าทั้งคนเลี้ยงครับ พ่อค้าอย่างบ่ผมนี่ก็หากินโดยความสุจริตครับพี่น้องครับหากินโดยความสุจริตโดยบ่ได้เรียกเก็บมัดจำใดๆทั้งสิ้นนะครับงัวไปฮอดบ้านฮอดซองก็จ้องเก็บเงินครับพี่น้องครับพี่น้องก็อย่าเทกันครับอย่าตั๋วอย่าต้มกันให้มั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ก็จ้องซื้อครับพี่น้องครับเงินพร้อมสถานที่เลี้ยงพร้อมคนในครอบครัวพร้อมครับพี่น้องครับให้มันพร้อมนำกันครับพี่น้องครับ นะครับถ้าเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันไว้ขายหลีนี่ เป็นตะเลี้ยงครับงัวตัวนี้น้ำนมมันดีครับกับมันให้ลูกง่ายดีครับพี่น้อง ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ